ครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนมาชมบรรยากาศภายในหอพุทธศิลป์มข.ขอนแก่นนะครับผม เป็นสถานที่เรียนรู้นะครับผมให้นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาพุทธประวัติที่มีมายาวนานครับผม มาชมภายใน พิพิธภัณฑ์กันนะครับ ครับจะพาไปชม ภายในนะครับผม พิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ที่มข.ขอนแก่นนะครับ เป็นหอพุทธศิลป์นะครับเป็นหอพุทธศิลป์ มีหลายอย่างให้ชมนะครับอย่างที่เห็นนี้ก็
ถ่ายทำนะปู่นะ
เป็นโฮงนะครับผมเขาเรียกโฮงหดนะครับ คนอีสานเรียกโฮงหดนะครับผมนี่ก็เป็นพระไม้นะครับผมพระไม้แกะโบราณนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นพระจำลองนะครับผมแกะจำลองเลียนแบบองค์จริงนะครับเลียนแบบองค์จริงภายในหอ
ขออนุญาตถ่ายทำนะปู่นะ
พุทธศิลป์นะครับ นี่ก็เป็นโฮง คนอีสานเรียกโฮงหดนะครับ ไว้ทำการ ลด น้ำ หรือว่าสงน้ำให้พระสงฆ์องค์เจ้านะครับเวลาท่านจะเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับผม ก็เป็นโฮงหดเหมือนกันนะครับคนอีสานเรียกโฮงหดนะครับ อาจจะแกะด้วยไม้นะครับผมทำด้วยไม้เป็นองค์พญานาค ลำ องค์ก็จะยาวพอสมควรนะครับนี่ก็จะเป็นพระไม้นะครับพระไม้เลียนแบบ แกะออกมาใหม่นะครับผมเลียนแบบองค์เดิมนะครับองค์เดิมก็จะเก่านะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็เป็นองค์ใหม่นะครับแกะใหม่นะครับผม แกะเลียนแบบนะครับผมเลียนแบบองค์เดิมนะครับองค์เก่า มีทั้งองค์ปู่ฤาษีพญานาคนะครับผมมีหลายอย่าง ส่วนองค์เก่าก็จะอยู่ในตู้นะครับผมอยู่ในตู้โชว์นะครับพี่ๆเพื่อนครับเห็นไหมครับ อยู่ในตู้โชว์ นี่ก็จะเป็นองค์จำลองแกะเลียนแบบองค์เก่านะครับ ส่วนองค์เก่าอยู่ในตู้นะครับผม โอ้ ใครที่ยังไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับที่หอพุทธศิลป์มข.ขอนแก่นไม่ไกลนะครับผม มาดู มาชมด้านในกันนะครับมาภายในนะครับผม
ขออนุญาตนะปู่นะขออนุญาตนะ
พามาชมภายในองค์พระพุทธรูป
ข้าพเจ้าขออนุญาตนะ
แกะด้วยไม้นะครับในยุคเก่า
ขออนุญาตเผยแผ่นะปู่นะขออนุญาตถ่ายทำนะ
นี่ก็จะเป็น เครื่องรางหรือว่าของใช้ในยุคก่อนๆนะครับในยุคก่อนๆ สันนิษฐานว่าคงจะหลายร้อยปีผ่านมานะครับพี่ๆเพื่อนครับผมสันนิษฐานว่าคงจะหลายร้อยปีครับ ดูพระพุทธรูปองค์นี้ครับผม
ขออนุญาตนะปู่นะ
แกะด้วยไม้นะครับพี่ๆเพื่อนครับแกะด้วยไม้โอ้โหไม้คงจะเป็นไม้องค์ใหญ่นะครับไม่ใช่องค์อยู่ตั้งอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นองค์ใหญ่ไม้โบราณ มีหลายอย่างให้ชมนะครับท่านใดที่ไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับผมของดีอยู่นี่นี่เองนะครับ นี่ก็เป็นหีบสมบัติเก่า แล้วก็เครื่องใช้ของใช้โบราณนะครับเป็นตุ๊กตาช้างแกะด้วยไม้นะครับ ทุกอย่างทำด้วยไม้นะครับล้วนแล้วแต่ทำด้วยไม้เพราะว่าคนในยุคนั้นจะไม่มีวัตถุที่เป็น อย่างทุกวันนะครับผมจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ก็เป็นไม้ พระองค์นี้ก็เป็นไม้นะครับ ครับ พระเครื่องหรือว่าพระพุทธรูปเก่าๆนะครับผม ที่ตั้งโชว์ที่เห็นอยู่นี้ก็เพื่อมาให้ น้องๆนักศึกษาได้เรียนรู้นะครับผมได้เรียนรู้หรือว่าให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ พุทธประวัตินะครับผม พุทธประวัติของเรามีมาตั้งแต่เนิ่นนานเพียงใดนะครับผมต้องมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าหอพุทธศิลป์ สำคัญแห่งหนึ่งในภาคอีสานนะครับ ครับ นี่ก็พาพี่ๆเพื่อนเยี่ยมชมกันไปพอสมควรนะครับผม ท่านใดที่อยากจะ มาเยี่ยมชมนะครับผมหอพุทธศิลป์ขอนแก่นก็เรียนเชิญนะครับ ครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ